ตีสองสยองขวัญ
รายการตีสองสยองขวัญมีเพจ เฟซบุ๊ก แล้วนะครับ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพจ เฟซบุ๊ก ไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางรายการด้วยนะครับ แม่เริ่มใจคอไม่ดี ในใจคิดว่าผู้หญิงคนนั้นดูเหมือนผู้หญิงใส่เสื้อสีดำยืนอยู่กลางศาลไม้เก่าๆที่เคยเจอระหว่างทางไปโรงเรียนเมื่อหลายวันก่อน ก็เลยบอกลุงยอดไปว่า เคยเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ลักษณะคล้ายๆกับผู้หญิงคนนี้ เมื่อตอนไปโรงเรียน ลุงยอดก็ถามว่าเห็นที่ไหน แม่ก็เลยเล่าเรื่องวันนั้นให้ลุงยอดฟังว่าไปเจอผู้หญิงคนนั้นยังไง และเจอที่ไหน ลุงยอดฟังดูก็ตกใจเพียงเล็กน้อย แล้วก็บอกว่า ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า แต่ห้ามเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้ลุงยักษ์ฟัง เพราะแกมีนิสัยนักเลง โผงผาง ไม่กลัวใคร เผลอๆจะหงุดหงิดเอาก็ได้ อาจจะไปพังศาลเข้า มันจะไม่ดี จะมีปัญหากับชาวบ้านแถวนั้นด้วย จนสักพักใหญ่ๆ ลุงยักษ์กับลุงยศก็เดินกลับมา แต่ก็ไม่เล่าอะไรให้ฟัง ไล่ให้ไปนอน แม่เห็นพี่ๆทั้งสามคนยืนคุยกันอีกสักพัก จึงแยกย้ายกันไปนอน คืนนั้นทั้งคืนจนเช้า นายแย้มร้องครวญคราง ว่าเจ็บท้อง เจ็บท้อง จนใกล้สว่าง ลุงยักษ์กับลุงยศจึงขับรถออกไปตามหมอยา คนที่เคยมารักษา เพื่อมารักษาอีกครั้ง และพักเดียว ตากับยายก็กลับมาถึงบ้าน ลุงยอดเลยเดินเข้าไปเล่าเรื่องเมื่อคืนให้ตากับยายฟัง แต่ดูคุณตาไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้ แต่ยายค่อนข้างจะเชื่อมากๆ จนช่วงสายๆ ตากับลุงยอดก็ออกไปทำสวน ในบ้านก็เหลือแค่ยาย แม่ น้าเย็น คอยดูแลน้าแย้ม ซึ่งยังนอนปวดท้อง แล้วอยู่ๆก็มีญาติของยายซึ่งอยู่ไม่ไกลมากนักเดินเข้ามาบอกว่าจะมาเยี่ยม ยายก็ไปหลังบ้านหาน้ำหาท่ามาให้กิน ขณะในช่วงนั้น หญิงแก่คนเดิมคนนั้นซึ่งเดินแฝงมากับญาติญาติก็เดินเข้ามาในบ้าน เดินไปจนถึงหน้าห้องนอนของแม่กับน้าแย้ม แล้วแม่กับยายก็ได้ยินเสียงน้าแย้มร้องกรี๊ดดังมาก ยายผมรีบวิ่งกลับมาดูว่าลูกสาวเป็นอะไร ยายเห็นหญิงแก่คนนั้นยืนอยู่หน้าห้องก็ตกใจมาก หยิบขันน้ำปาใส่หญิงคนนั้นแล้วตะโกนด่าว่ามึงมาทำอะไร มึงออกไปจากบ้านกูเดี๋ยวนี้ ออกไปเลยนะ หญิงแก่คนนั้นหันกลับมามองแล้วก็ยิ้มให้ แล้วก็เดินกลับออกไป ยายผมวิ่งเข้าไปดูน้าแย้ม แต่ตอนนั้นน้าแย้มก็หลับไปแล้ว ญาติก็ถามว่ามีอะไร ยายผมก็ไม่เล่าให้ฟัง พอสักพัก ช่วงบ่ายๆ ตาและลุงยอดก็กลับมากินข้าวที่บ้าน ยายก็เข้าไปคุยกับตาว่า ผู้หญิงแก่คนนั้นเข้ามาในบ้านอีกแล้ว ตาไม่ค่อยเชื่อเรื่องแบบนี้ ก็เลยบอกไปว่า ช่างมันเถอะ ไม่เป็นอะไรหรอก แต่คราวหน้าดูหน่อยละกัน ว่ามีใครเข้ามาบ้าน ระหว่างที่คุยกันอยู่ ลุงยักษ์กับลุงยศก็ขับรถกลับมาถึงบ้านพอดี โดยพาหมอยาคนเดิมกลับมาด้วย หมอยาถามว่าอาการยังไม่ดีขึ้นใช่ไหม ยายเลยเล่าว่า ค่อยยังชั่วหลายวันแล้ว เพิ่งจะมาเป็นก็เมื่อคืน ก็เลยลงความเห็นกันว่า คงต้องพาไปโรงพยาบาลในตัวจังหวัด ซึ่งตัวจังหวัดก็ไกลมาก ยาย แม่ ลุงยศ และหมอยา ก็เลยเดินเข้าไปดูอาการของน้าแย้ม พอเข้าไปในห้องนอน น้าแย้มก็นอนลืมตาอยู่แล้ว หมอยาจึงถามว่าเป็นยังไงบ้างแย้ม ยังไม่ดีขึ้นเลยเหรอ กูไม่ใช่อีแย้ม ไอ้หมอเหี้ย เสือกมายุ่งเรื่องกับกูจริงๆ เดี๋ยวกูจะแดกแม่งให้หมด ว้าว้า
ตีสองสยองขวัญนำเสนอเรื่องราวสยองจากทั่วทุกมุมโลก สามารถกดแชร์แบ่งปันเรื่องราวสยอง และกด ซับสไครบ์ เพื่อติดตามเรื่องราวสยองขวัญ เผื่อเรื่องบางเรื่องคุณอาจเคยเจอมากับตัวเองก็เป็นได้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยนะครับ